เนี่ยถนนประดิพัทธ์เปลี่ยนเป็นคอนโดนี่คอนโดเนาะ โอ้คอนโดนู่นอีกหลังหนึ่งหลังหนึ่ง โอ้สวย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  คอนโดหลังนี้สวยนะ ดู แอร์นะมันติดอยู่ดู โอ้สวย ดูเซเว่นนั้นก่อนสวยไหม เซเว่นที่สวยที่สุดไหมอะนั่นน่ะ ดูตึกเซเว่นก่อนดิ สีน้ำตาลน่ะ นี่ แต่ก็เขียนว่าเซเว่นอีเลฟเว่น แผงทุเรียน
ก็หนูเป็นหลานปูเล็กอ่ะ
ก็มาขายของ นี่แบบนี้มาหลายปีแล้วนะอยู่แบบนี้ หาของซื้อของขาย ร้านค้าร้านอาหารเยอะ นี่ อีกที่ตึกคอนโด ตึกคอนโด
อย่างนี้เขาไปด้วย
นี่ ข้างหน้าก็เขียนว่าถ้าตรงไปสุทธิสารเลี้ยวขวาหน้าชัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถ้าเลี้ยวซ้ายไป ลาดพร้าวไปจตุจักร นะ
เจ๊จะไปซื้ออะไร
ร้านค้า เนี่ยรองเท้าเนี่ยพี่สาวอยากได้ รองเท้า รองเท้าสวยๆอ่ะ เนี่ย สวยๆ เดี๋ยวก็ชวนมา ไม่ชอบใช่ไหม แพง พี่ดาวมันแพง ฮะ ก็เดินลัดเลาะมาตามถนนประดิพัทธ์นะมาถึงสี่แยกไฟแดงข้างหน้าเป็นสี่แยก สะพานควาย น้ำนี่มาจากไหน
ด้วยนะคะ
เราเดินข้ามไหม เราเดินตรงนี้ข้ามตรงนู้นตรงนู้นไม่มี
มีทางข้าม
มันก็ต้องวกไปข้างนู้นนะ เอาไปได้ เอาไปตามก็ได้ นี่เราซ่อมนาฬิกาแล้วนาฬิกาไปไหนแล้ว ไม่เอามาเปลี่ยนฐาน นาฬิกาเนี่ยเขาเปลี่ยนรับเปลี่ยนฐานนะที่นี่ โอ้ดูไป สี่แยกสะพานควายนะป้ายบอก เนี่ยป้ายบอก รถแน่นเมื่อก่อนตรงนี้เป็นโรงหนังนะตรงนี้ มันคืออะไรอ่ะ เดอะริกเหรอ เดอะริกนี่คืออะไรห้างเหรอ
ไม่ใช่ เป็นเหมือนสำนักงานน่ะ
เราคนบ้านนอกทำไมมันเฉยเฉย
รีเทลสำนักงานที่จอดรถ
อ๋อเป็นที่สำนักงานเหรอ ก็นั่นแหละจะมีแหละ ร้านพงร้านเพชรอะไรต้องมีแน่ๆอาคาร เมื่อก่อนมันเป็นห้างนะ มันเป็นในนั้นนะโรงหนังปาต้า ทั้งสองฝั่งด้านในก็เป็น น่าจะเป็นพาราไดซ์นะที่สี่แยกสะพานควายดู เดี๋ยวเราขึ้น บันไดทางขึ้นเนี่ย ขึ้นทางนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอจากข้างบน บนสะพาน ได้วิดีโอเด็ดๆเลย อันนี้เส้นนี้ที่มาเนี่ยรถมาเนี่ยมาไปสมรภูมิอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันได ตามหลัง ปิดกล้องก่อน